สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดี ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งสมัยที่ 2วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์ในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งสมัยที่ 2 ในวันที่ 6 สิงหาคม 2563 ความว่าพณท่านนายอันเชดูดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์กรุงวอร์ซอในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปแลนด์เป็นสมัยที่ 2ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประสบความสำเร็จและความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวโปแลนด์ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่ใกล้ชิดสนิทสนมและความเข้าใจระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะเป็นปัจจัยช่วยสร้างเสริมความร่วมมือในกิจการทุกๆด้านให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดโครงการคูโบต้าฟาร์มจังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 8:54 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโครงการคูโบต้าฟาร์มอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2561 บนพื้นที่กว่า 220 ไร่ เป็นฟาร์มเกษตรที่รวบรวมเทคโนโลยีและนวัตกรรมถ่ายทอดให้กับผู้สนใจเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง โดยมุ่งหวังให้เป็นฟาร์มสร้างประสบการณ์เกษตรสมัยใหม่อย่างครบวงจรในอาเซียน ภายใต้ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชน รวมถึงสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพ และสามารถบริหารจัดการรายได้อย่างยั่งยืน ในการนี้ทรงเปิดอาคารเกษตรชัยพัฒน์ซึ่งได้พระราชทานนามอันหมายถึง อาคารที่เป็นแหล่งความสำเร็จและความเจริญทางการเกษตร พร้อมพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้ายชื่ออาคาร ภายในจัดแสดงนิทรรศการถาวร อาทิ การพัฒนาโครงการคูโบต้าฟาร์ม ถ่ายทอดการพัฒนาพื้นที่ การปลูกพืชจากจุดเริ่มต้นถึงปัจจุบัน รวมทั้งนิทรรศการพระราชกรณียกิจ และโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร การบริหารจัดการฟาร์ม 360 องศา Internet of Things ที่นำเสนอการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการติดตามสถานะแปลงเพาะปลูก และวิเคราะห์การพัฒนาการเพาะปลูกในคูโบต้าฟาร์ม แอปพลิเคชันคูโบต้า Agri Solution เป็นปฏิทินการเพาะปลูกข้าวที่ช่วยเกษตรกรบันทึกข้อมูล ตั้งแต่วิธีคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ การบำรุงรักษา การจัดทำบัญชีและแจ้งเตือนกิจกรรมที่สำคัญ เพื่อวิเคราะห์ วางแผนและบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด โอกาสนี้ทอดพระเนตรฐานการเรียนรู้ภายในฟาร์ม อาทิโซนปลอดนาหวาน ส่งเสริมทำนาแบบปักดำ หยอดน้ำตมและหยอดข้าวแห้ง การใช้ระบบ GNSS เพื่อควบคุมทิศทางอัตโนมัติโดยใช้โดรน และการบริหารเครื่องจักรกลการเกษตรด้วยระบบ GPS เพิ่มรายได้จากการอัดฟางข้าว ซึ่งช่วยลดมลภาวะจากการเผาตอซัง และลดค่าปุ๋ย นอกจากนี้ยังมีโซนเกษตรทฤษฎีใหม่ พื้นที่จำลองการเพาะปลูกตามแนวพระราชดำริ ในการบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการทำเกษตรที่สร้างรายได้ตลอดปี โซนเกษตรสมัยใหม่พืชไร่ แสดงรูปแบบการปลูกอ้อย มันสำปะหลังและข้าวโพด ด้วยเครื่องจักรกลการเกษตร ตลอดจนนวัตกรรมที่เหมาะสม รวมถึงการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพดิน และการถ่ายทอดองค์ความรู้การเกษตรครบวงจร เพื่อสร้างทักษะให้เกษตรกรและผู้สนใจ สามารถนำกลับไปใช้พัฒนาในพื้นที่ของตนเองได้จริง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิจุฬาภรณ์สามัญประจำปี 2563 วันนี้เวลา 16:01 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่โอกาสนี้พระราชทานเงินจากการจำหน่ายภาพวาดฝีพระหัตถ์และผลิตภัณฑ์ของบริษัทสยามกลิตเตอร์ 1957 จำกัด แก่มูลนิธิจุฬาภรณ์และมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์สำหรับใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิจุฬาภรณ์สามัญประจำปี 2563 เพื่อทรงติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิครั้งที่ 2/2562 และความก้าวหน้าโครงการต่างๆ อาทิกิจกรรมเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิ รายงานงบการเงินประจำปีงบประมาณ 2562 การแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีประจำปีงบประมาณ 2563 สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้จัดตั้งมูลนิธิจุฬาภรณ์ขึ้นในปี 2529 ตลอดระยะเวลากว่า 34 ปี ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายใต้พระนโยบาย อาทิการสนับสนุนการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์และพยาบาล การให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ในพระอนุเคราะห์ และผู้ด้อยโอกาสทั่วภูมิภาค การจัดหาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นแก่โรงพยาบาล ตลอดจนการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ทั้งทรงก่อตั้งโครงการและกิจกรรมสาธารณกุศลในพระดำริอีกหลายโครงการ อาทิโครงการถักร้อยสร้อยรัก โครงการผลิตภัณฑ์ดร.น้ำจิต เพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยพระประสงค์ที่จะช่วยเหลือและยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยให้ดียิ่งขึ้น ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่โรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เวลา 18:35 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งน้อมนำหลักการโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมสร้างสุขที่มีรูปแบบพี่สอนน้อง เพื่อนสอนเพื่อน เช่น การผลิตวัสดุกันกระแทกจากธรรมชาติ การทำปลอกเทียมห่อผลไม้ ชุดอุปกรณ์กลั่นน้ำเค็มให้เป็นน้ำจืดเป็นต้น เป็นการส่งเสริมให้สมาชิกได้เรียนรู้พัฒนาตนเอง กล้าคิดกล้าแสดงออก ทั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทราดำเนินโครงการ To be Number One ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ พร้อมทั้งขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ให้เกิดการดำเนินงานอย่างเข้มแข็ง โดยเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 1 มีชมรม To be Number One ที่อยู่ในกลุ่มต้นแบบระดับทองและเงิน ได้แก่ชุมชนบุษตา บ้านคลองหกวา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดฉะเชิงเทราและเรือนจำกลางฉะเชิงเทราเฝ้า เพื่อรับพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำพร้อมกับสมาชิก To be Number One โรงเรียนเครือข่ายเฝ้า รับพระราชทานคำปรึกษาเป็นแนวทางจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม และทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ทรงเปิดงานโครงการหลวง 51 วันนี้เวลา 15:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานโครงการหลวง 51 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 16 สิงหาคม 2563 ภายใต้แนวคิดดุจแสงทองจากฟ้าสู่ปวงประชาราษฎร์ร่มเย็นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงและน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2563 ตลอดจนเผยแพร่การดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงตลอดระยะเวลา 51 ปีที่ผ่านมาและผลิตภัณฑ์จากโครงการส่วนพระองค์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมในงานที่แบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกจะแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเรื่องกัญชงของแม่ แสดงถึงคุณประโยชน์ของดอกกัญชงที่มีสารเป็นประโยชน์ทางการแพทย์ และเส้นใยยังใช้ในงานหัตถกรรม ซึ่งมีการทดลองผลิตเครื่องแบบทหาร ส่วนที่ 2 จำหน่ายอาหารเมนูต่างๆ ที่ใช้วัตถุดิบจากโครงการหลวง และส่วนที่ 3 การจำหน่ายผลผลิตโครงการหลวงกว่า 800 รายการ ซึ่งปีนี้มีสินค้าเด่นได้แก่ ลูกพลับ เห็ดปุยฝ้าย กาแฟแคปซูล กาแฟดริป น้ำผึ้งสวนกาแฟ น้ำมันงาดำสกัดเย็น ต้นไม้ฟอกอากาศ และผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แก่ ไอศกรีมนมกระบือ ไอศกรีมวานิลา ที่ผลิตจากฝักวานิลาแท้ รวมถึงมีผลิตภัณฑ์จากโครงการส่วนพระองค์ เช่น มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ร้านจิตอาสา 904 ร้านภูฟ้า ร้านพัดพัด มูลนิธิชัยพัฒนา โครงการถักร้อยสร้อยรัก มูลนิธิจุฬาภรณ์ และมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ตลอดจนสินค้าจากหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปในพิธีบวงสรวงการยกปลียอดพระเจดีย์โครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา 8:25 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังสถานที่ก่อสร้างโครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์วัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีในพิธีบวงสรวงการยกปลียอดพระเจดีย์โครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งการดำเนินการก่อสร้างทั้งในส่วนพระเจดีย์พระวิหารและพิพิธภัณฑ์มีความคืบหน้าไปมากกว่า85%โดยยอดฉัตรทองคำนั้นคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมปัจจัยและทองคำกว่า 200 กิโลกรัมเพื่อสร้างยอดฉัตรและฐานฉัตรชั้นที่ 1 น้ำหนักทองประมาณ 185.2 กิโลกรัม ส่วนทองที่เหลือนำไปเคลือบในส่วนของฉัตรชั้นที่ 2-5 ฐานฉัตรลูกแก้วปลียอดทองกลมเม็ดมะยมแปดเหลี่ยมและปลียอดแปดเหลี่ยมรวม 11 ชิ้นงานซึ่งยอดเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลมีความสูง 19 เมตร จากนั้นทอดพระเนตรขั้นตอนการยกปลียอดพระเจดีย์ซึ่งดำเนินการในส่วน 2 ชิ้นงานคือปลียอดแปดเหลี่ยมสูง 4.98 เมตรน้ำหนัก 7,300 กิโลกรัมและเม็ดมะยมแปดเหลี่ยมสูง 1.07 เมตรน้ำหนัก 1,200 กิโลกรัม เมื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานแล้วจะทำการตรึงให้แน่นแล้วเทคอนกรีตรับกำลังแรงอัดสูงให้ยึดแน่นมั่นคงส่วนชิ้นงานปลียอดที่เหลือ 9 ชิ้นจะดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จไปทรงประกอบพิธียกยอดฉัตรทองคำและฉัตรทองคำชั้นที่ 1 วันที่ 12 สิงหาคม 2563 ซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเป็นวันครบรอบชาตกาลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนครบ 107 ปี โดยมีพระปณิธานที่จะให้ปลียอดและฉัตรพระเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลเป็นสิ่งที่ดีงามเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาคุณพระบูรพาจารย์ โครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงรับเป็นประธานโครงการด้วยทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและทรงศรัทธาในพระธรรมวิสุทธิมงคลและทรงพระกรุณาโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเป็นประธานคณะผู้ออกแบบโครงการและสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมกับจังหวัดอุดรธานีคณะศิษยานุศิษย์ควบคุมโครงการในภาพรวม องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนองณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดระนอง จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 481 ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองระนองอำเภอกระบุรีอำเภอกะเปอร์อำเภอละอุ่นและอำเภอสุขสำราญเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจโดยจังหวัดระนองมีพื้นที่ได้รับความเสียหาย 5 อำเภอ 30 ตำบล 117 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 681 ครัวเรือน จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพรณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสวีจังหวัดชุมพรพร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,422 ถุงไปมอบแก่ผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบและเจ้าหน้าที่ให้ทราบและลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอเมืองระนอง 5 ครอบครัวและในพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร 5 ครอบครัวโดยเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุทุพพลภาพพร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้ให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและเจ้าหน้าที่รวมทั้งชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนทั้งยังกล่าวชื่นชมที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติในการเร่งนำความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัยเพื่อให้กลับมามีชีวิตปกติโดยเร็วที่สุดซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เข้าถึงครัวเรือนที่เดือดร้อนในทันทีณวันเกิดเหตุและจัดให้การคมนาคมและไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหายใช้งานได้ภายใน 24 ชั่วโมงพร้อมเร่งซ่อมแซมทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ภายใน 1 สัปดาห์ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีพร้อมติดตามผลการจัดการเรียนการสอนทั้งวิชาสามัญวิชาศาสนาและการศึกษาเพื่อการมีงานทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยโรงเรียนมีนโยบาย 1 คน 1 อาชีพให้นักเรียนฝึกฝนทักษะตามความต้องการและความถนัดซึ่งโรงเรียนเป็นที่ตั้งศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานของจังหวัดปัตตานีพร้อมกันนี้ได้มอบสิ่งของพระราชทานให้กับนักเรียนด้วยโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2550 เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 681 คน จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 10 อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส โดยร่วมประชุมรับฟังปัญหาอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนจากคณะครู พร้อมให้โอวาทและมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียน พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ ซึ่งโรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 9 อำเภอบาเจาะ ติดตามความก้าวหน้าการจัดการเรียนการสอน ก่อนเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพของนักเรียน ที่สามารถต่อยอดไปสู่การประกอบอาชีพได้ โอกาสนี้ได้เปิดโรงอาหารของโรงเรียนด้วย ในช่วงบ่ายเดินทางต่อไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 44 วัดฉัตรทันสนาน อำเภอตากใบ ร่วมประชุมรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียน พร้อมเปิดอาคารราชวดี อาคารเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 และอาคารราชประชาภักดี อาคารเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 พร้อมให้กำลังใจแก่นักเรียนให้เกิดความภาคภูมิใจ โดยผลการเรียนของที่นี่เป็นอันดับหนึ่งในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จำนวน 58 แห่ง ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วสิ่งดีๆจะตามมา และมอบสิ่งของพระราชทานแก่นักเรียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยที่จังหวัดนราธิวาสและพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลในจังหวัดพังงา ที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสสภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ได้จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่นำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสอำเภอยี่งออำเภอเจาะไอร้องและอำเภอจะแนะรวม 3,200 ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โรคโควิด -19 พร้อมไปเยี่ยมคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการในอำเภอยี่งอและเจาะไอร้อง 10 รายเพื่อมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และที่โรงพยาบาลท้ายเหมืองชัยพัฒน์อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้กับโรงพยาบาล 10 แห่งในจังหวัดพังงาเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประกอบด้วยตู้เก็บเสมหะความดันลบและห้องคลีนรูมสำหรับตรวจรักษาผู้ป่วยความดันลบสร้างโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีรวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์สร้างความปลาบปลื้มแก่บุคลากรทางการแพทย์และชาวจังหวัดพังงาเป็นอย่างยิ่ง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะ